สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจัง สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปเจาะลึก ETF สาม ตัวยอดฮิต ในตลาดหุ้นสหรัฐ ที่เชื่อว่านักลงทุนหลายคนต้องเคยได้ยินชื่อ นั่นก็คือ SCHD VIG และ DGRO ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเพื่อนๆที่วางแผนจะลงทุนแบบ DCA หรือออมหุ้นเป็นประจำทุกเดือน เดือนละ หนึ่งพัน บาท เราจะมาดูกันว่าในบรรดา สาม ตัวนี้ ตัวไหนจะคุ้มค่าที่สุดสำหรับเป้าหมายการลงทุนระยะยาวของคุณครับ เราจะเจาะลึกทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนที่ผ่านมา เงินปันผลที่ได้รับ ค่าธรรมเนียม และที่สำคัญคือหุ้นที่แต่ละกองทุนถือครอง เพื่อให้เพื่อนๆ ตัดสินใจลงทุนได้อย่างชาญฉลาด และสบายใจที่สุดครับ มาทำความรู้จัก สาม ETF สุดฮิตในตลาดอเมริกา ก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัด เรามาทำความรู้จักพื้นฐานของ ETF แต่ละตัวกันก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมของแต่ละกองทุน SCHD หรือ Schwab U S Dividend Equity ETF กองทุนนี้ออกโดยบริษัท Charles Schwab ครับ มีจุดเด่นคือจะเน้นลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ที่เป็นประเภท Value Stock หรือหุ้นคุณค่าในอเมริกาเหนือ พูดง่ายๆ คือเป็นหุ้นของบริษัทที่มีฐานะมั่นคง และมีศักยภาพในการสร้างรายได้ที่สม่ำเสมอ กองทุนนี้เริ่มจัดตั้งมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันสิบเอ็ด ครับ VIG หรือ Vanguard Dividend Appreciation ETF กองทุนนี้มาจากค่าย Vanguard ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักลงทุนเรื่องค่าธรรมเนียมที่ต่ำครับ VIG จะเน้นลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ ประเภท Blend หรือผสมผสานในอเมริกาเหนือ แต่มีเงื่อนไขสำคัญคือ ต้องเป็นบริษัทที่มีประวัติการเพิ่มเงินปันผลอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลาอย่างน้อย สิบ ปี ซึ่งสะท้อนถึงคุณภาพและความมั่นคงของบริษัทได้เป็นอย่างดีเลยครับ VIG เป็นกองทุนที่เก่าแก่ที่สุดในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ เพราะจัดตั้งมาตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันหก DGRO หรือ iShares Core Dividend Growth ETF กองทุนนี้จาก BlackRock ครับ มีแนวทางคล้ายกับ SCHD ตรงที่เน้นลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ประเภท Value แต่จุดที่แตกต่างคือ DGRO จะเน้นการเลือกบริษัทที่มีการเติบโตของเงินปันผลด้วยครับ กองทุนนี้ถือว่ายังใหม่ที่สุดในกลุ่มครับ เพราะจัดตั้งในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบสี่ จะเห็นได้ว่า VIG มีอายุการดำเนินงานที่ยาวนานที่สุด ส่วน SCHD และ DGRO แม้จะเน้นหุ้นคุณค่าเหมือนกัน แต่ DGRO จะเพิ่มมิติของการเติบโตของปันผลเข้าไปด้วย ซึ่งทำให้กลยุทธ์ของแต่ละกองทุนแตกต่างกันพอสมควรครับ ผลตอบแทน performance ภาพรวม ใครทำผลงานได้ดีที่สุด หัวใจสำคัญของนักลงทุนทุกคนก็คือ ผลตอบแทนครับ มาดูกันว่าในอดีตที่ผ่านมา กองทุนไหนทำผลงานได้ดีที่สุดในแต่ละช่วงเวลา ถ้าดูที่ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปี SCHD ทำได้ สิบสองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี ตั้งแต่เริ่มจัดตั้ง VIG ทำได้ สิบสามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีในรอบ สิบ ปี และ สิบจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ต่อปีตั้งแต่เริ่มจัดตั้ง DGRO ทำได้ สิบสามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีในรอบ สิบ ปี และ สิบเอ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีตั้งแต่เริ่มจัดตั้ง จะเห็นได้ว่าในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา VIG และ DGRO มีผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีที่ใกล้เคียงและค่อนข้างโดดเด่นครับ แต่ตัวเลขที่น่าสนใจที่สุดคือ Total Return หรือผลตอบแทนสะสมตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบันครับ DGRO เติบโตไปถึงบวก สองร้อยห้าสิบห้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูงที่สุดในกลุ่มนี้เลยครับ VIG ตามมาติดๆ ที่บวก สองร้อยสี่สิบห้าจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ส่วน SCHD อยู่ที่บวก สองร้อยสิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้บอกเราว่าถ้าเราลงทุนใน DGRO หรือ VIG ในช่วง เก้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมา พอร์ตของเราจะเติบโตได้มากกว่าการลงทุนใน SCHD ครับ วิเคราะห์ผลตอบแทนมองลึก กลยุทธ์ไหนชนะ จากข้อมูลที่เราเห็น เราสามารถมองลึกไปถึงกลยุทธ์ และผลลัพธ์ในแต่ละช่วงเวลาได้ดังนี้ครับ ในระยะสั้น หนึ่ง เดือนถึง หนึ่ง ปี ผลงานของ VIG และ DGRO จะโดดเด่นกว่า SCHD อย่างชัดเจน ในระยะกลาง ห้า ปี DGRO เป็นผู้นำครับ ด้วยผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีสูงถึง สิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์และมีผลตอบแทนสะสมจากกราฟที่สูงที่สุดในช่วงที่ผ่านมา ในระยะยาว สิบ ปี VIG ทำผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีได้สูงที่ สิบสามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์แต่ DGRO ก็ตามมาติดๆ ที่ สิบสามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์เรียกได้ว่าสูสีกันมากๆ ครับ สรุปก็คือถ้าเราดูที่ Total Return หรือการเติบโตของมูลค่าพอร์ตโดยรวม ในระยะกลางถึงยาว DGRO และ VIG ดูจะทำได้ดีกว่า SCHD แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า SCHD ไม่ดีนะครับ เพราะ SCHD มีจุดเด่นอีกอย่างที่เรากำลังจะพูดถึงกัน นั่นก็คือเรื่องของเงินปันผลครับ เงินปันผลหรือว่า dividends นะครับ สายปันผลต้องดูนะครับ จ่ายจริงเงินปันผลน่าสนใจแค่ไหน สำหรับนักลงทุนสายปันผลที่ต้องการกระแสเงินสดเข้ามาในพอร์ตเป็นประจำนะครับ ข้อมูลนี้สำคัญมาก ๆ เลยครับ จากตารางนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า SCHD คือแชมป์ในเรื่องเงินปันผลอย่างแท้จริงครับ SCHD ให้อัตราเงินปันผลที่สูงที่สุดถึง สามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคืออัตราการเติบโตของเงินปันผลก็ยอดเยี่ยมที่สุดถึง แปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ นั่นหมายความว่าปันผลที่คุณจะได้รับมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการกระแสเงินสดจากปันผลเป็นประจำ ในขณะที่ VIG และ DGRO นะครับ แม้จะมีอัตราเงินปันผลเริ่มต้นที่ต่ำกว่า แต่ก็ยังมีการเติบโตของเงินปันผลที่ดีอยู่ครับ ค่าธรรมเนียมและขนาดกองทุน หรือว่า expense ratio และ AUM นะครับ ถูกและใหญ่เลือกกองทุนที่ใช่ ค่าธรรมเนียมที่ต่ำเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ นะครับสำหรับการลงทุนระยะยาวนะครับ เพราะมันจะกัดกินผลตอบแทนของเราไปเรื่อย ๆ หากค่าธรรมเนียมสูง แต่โชคดีที่ทั้ง สาม ETF นี้มีค่าธรรมเนียมที่ต่ำมาก ๆ ครับ
ถ้าดูจากตารางจะเห็นได้ว่า VIG มีค่าธรรมเนียมต่ำที่สุดเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าต่ำมาก ๆ ครับ และยังเป็นกองทุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดด้วย ด้วยสินทรัพย์ภายใต้การจัดการ หรือ เอ ยู เอ็ม ที่สูงถึง เก้าสิบเจ็ดจุดสี่เก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้แสดงถึงความนิยมและความน่าเชื่อถือที่สูงมากของกองทุน VIG ครับ ในขณะที่ DGRO มีค่าธรรมเนียมสูงกว่าเล็กน้อย และมีขนาดกองทุนที่เล็กที่สุดในกลุ่ม แต่โดยรวมแล้วทั้ง สาม ตัวก็ถือว่ามีค่าธรรมเนียมที่ต่ำมาก เหมาะสำหรับการลงทุนระยะยาวเป็นอย่างยิ่งครับ
หุ้นที่ถือครอง Top Holdings ลงทุนในบริษัทอะไรบ้าง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่า แต่ละ ETF มีกลยุทธ์การลงทุนอย่างไร เรามาดูกันครับ ว่าแต่ละกองทุนไปลงทุนในบริษัทอะไรบ้าง โดยผมจะยกตัวอย่าง Top Holdings หรือหุ้นอันดับต้นๆ ที่แต่ละกองทุนถือครองนะครับสำหรับ SCHD กองทุนนี้จะเน้นลงทุนในหุ้นกลุ่ม Value Stock ในอุตสาหกรรมดั้งเดิมที่จ่ายปันผลสูงๆ ตัวอย่าง Top Holdings ก็อย่างเช่นบริษัท AbbVie ซึ่งเป็นบริษัทยาชั้นนำ Chevron บริษัทด้านพลังงาน The Home Depot ธุรกิจค้าปลีกสินค้าตกแต่งบ้าน และ Altria Group บริษัทในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคครับ ภาพรวมของ SCHD จึงเป็นหุ้นคุณค่าที่ราคาเข้าถึงได้ง่าย และมีฐานะทางการเงินที่มั่นคง ในส่วนของ VIG กองทุนนี้มีกลยุทธ์ที่แตกต่างออกไปครับ VIG จะเน้นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและการเงินที่มีประวัติการเพิ่มเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอ ตัวอย่าง Top Holdings ก็อย่างเช่น Broadcom Microsoft เจ พี Morgan Chase and Company และ Apple ครับ ภาพรวมของ VIG จึงเป็นหุ้นเติบโตที่จ่ายปันผลได้สม่ำเสมอ สำหรับ DGRO กองทุนนี้มีหุ้นชั้นนำที่คล้ายกับ VIG ครับ โดยมี Broadcom Johnson Johnson เจ พี Morgan Chase and Company และ Apple อยู่ในอันดับต้น ๆ เช่นกัน ภาพรวมของ DGRO จึงเป็นหุ้นเติบโตที่ผสมผสานกับความมั่นคงของบริษัทขนาดใหญ่ เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกัน จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนเลยครับ VIG และ DGRO จะมีหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและการเงินเป็นสัดส่วนใหญ่ใน Top Holdings ซึ่งเป็นหุ้นที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง และจ่ายปันผลได้ดี ในขณะที่ SCHD จะเน้นไปที่หุ้นกลุ่ม Value ดั้งเดิมมากกว่า ความแตกต่างนี้อธิบายได้ว่าทำไมในบางช่วงเวลา ผลตอบแทนรวมของ DGRO และ VIG จึงนำหน้า SCHD ครับ เพราะหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและหุ้นเติบโตที่จ่ายปันผลนั้น มีศักยภาพในการเติบโตของราคาหุ้นที่สูงกว่านั่นเองครับ
ราคา พี อี ratio ประเมินมูลค่าหุ้นที่ถือครอง ข้อมูลนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของมูลค่าหุ้นที่แต่ละ ETF ถือครองได้ชัดเจนขึ้นนะครับ โดยเราจะดูจากอัตราส่วน พี อี หรือ Price to Earning Ratio ครับ SCHD มี พี อี ratio ต่ำที่สุดที่ สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งสอดคล้องกับกลยุทธ์การลงทุนในหุ้น Value ที่มักจะมีราคาที่สมเหตุสมผล เมื่อเทียบกับกำไรทำให้กองทุนนี้มีลักษณะคล้ายกับหุ้นที่กำลังอยู่ในช่วงราคาดีครับ VIG มี พี อี ratio สูงที่สุด อาจเป็นเพราะพอร์ตของ VIG มีหุ้นเทคโนโลยี และหุ้นเติบโตที่ได้รับความนิยมสูง ทำให้มีราคาที่ค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับกำไร ส่วน DGRO มี พี อี ratio อยู่ในระดับปานกลาง ซึ่งสะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างหุ้นเติบโต และหุ้นที่มีมูลค่าที่สมเหตุสมผล สรุป DCA หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ตัวไหนคุ้มสุด เลือก ETF ที่ใช่สำหรับเป้าหมายของคุณ มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดแล้วครับว่าสำหรับการลงทุนแบบ DCA เดือนละ หนึ่งพัน บาท ตัวไหนจะคุ้มค่าที่สุดครับสำหรับการลงทุนระยะยาวมาก ๆ เป็น สิบ ปี สิบห้า ปี หรือ ยี่สิบ ปีขึ้นไป เป้าหมายหลักคือการสร้างความมั่งคั่งโดยรวม หรือ Total Return ที่สูงที่สุด ซึ่งรวมทั้งการเติบโตของราคาหุ้น และการนำปันผลที่ได้รับไปลงทุนต่อครับ ถ้าเป้าหมายหลักของคุณคือการสร้างความมั่งคั่ง รวมให้เติบโตสูงสุด ตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดคือ DGRO และ VIG ครับ เพราะทั้งสองกองทุนมีประวัติผลตอบแทนรวมที่แข็งแกร่งกว่าในระยะยาว DGRO มีผลตอบแทน ห้า ปีสูงสุด ในขณะที่ VIG มีผลตอบแทน สิบ ปีสูงสุด ดังนั้น ถ้าคุณรับได้กับการที่อัตราเงินปันผลเริ่มต้นไม่สูงเท่ากับ SCHD แต่คาดหวังการเติบโตของมูลค่าพอร์ตที่มากกว่า ทั้งสองตัวนี้คือคำตอบครับ แต่ถ้าเป้าหมายหลักของคุณคือการสร้างกระแสเงินสดจากปันผลคำตอบเดี่ยวที่ชัดเจนคือ SCHD ครับ SCHD ให้อัตราเงินปันผลที่สูงที่สุด และมีการเติบโตของเงินปันผลที่โดดเด่นที่สุด เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการกระแสเงินสดเพื่อนำไปใช้จ่าย หรือนำไปลงทุนต่ออย่างสม่ำเสมอ สรุปสำหรับการลงทุนแบบ DCA ระยะยาว DGRO หรือ VIG จะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในแง่ของการเพิ่มมูลค่าพอร์ตโดยรวมในระยะยาวครับ
จุดเด่น จุดด้อย และความเสี่ยง เพื่อให้เพื่อนๆ มีข้อมูลที่ครบถ้วนที่สุด ผมขอสรุปจุดเด่น จุดด้อย และความเสี่ยงของแต่ละกองทุนให้ฟังนะครับสำหรับ SCHD จุดเด่นคือ อัตราเงินปันผลที่สูง และเติบโตดี รวมถึง พี อี ratio ที่ต่ำ ซึ่งบ่งชี้ว่าหุ้นที่ถือครองมีราคาที่เหมาะสมครับ จุดด้อยก็คือ ผลตอบแทนรวมในบางช่วงเวลาอาจตามหลัง DGRO และ VIG ครับ ความเสี่ยงก็คือการลงทุนในหุ้นคุณภาพ อาจเติบโตช้ากว่าหุ้นเติบโตในช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นครับสำหรับ VIG จุดเด่นคือ ค่าธรรมเนียมที่ต่ำที่สุด กองทุนมีขนาดใหญ่ และมีความน่าเชื่อถือสูง รวมถึงผลตอบแทนรวมที่แข็งแกร่งในระยะยาวครับ จุดด้อยก็คือ อัตราเงินปันผลเริ่มต้นที่ต่ำกว่า SCHD ครับ ความเสี่ยงก็คือ การเปลี่ยนแปลงนโยบายการเพิ่มเงินปันผลของบริษัทที่ลงทุน อาจส่งผลกระทบในอนาคตได้ครับ สำหรับ DGRO จุดเด่นก็คือ ผลตอบแทนรวมที่โดดเด่นที่สุดในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา และมีหุ้นเทคโนโลยีชั้นนำที่ช่วยในการเติบโตของพอร์ตครับ จุดด้อยก็คือ ค่าธรรมเนียมสูงกว่า VIG และ SCHD เล็กน้อย และมีขนาดกองทุนเล็กที่สุดในกลุ่มครับ ความเสี่ยงก็คือการพึ่งพาหุ้นขนาดใหญ่หลายตัว อาจทำให้ข่าวเฉพาะบริษัทมีผลกระทบต่อกองทุนได้ครับ ปัจจัยอื่น ๆ ที่ต้องพิจารณาก่อนลงทุน เช็คลิสต์สำคัญ นอกจากข้อมูลที่เราวิเคราะห์กันไปแล้ว ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เพื่อน ๆ ควรพิจารณาประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับ เป้าหมายการลงทุนส่วนตัว คำถามแรกที่คุณต้องตอบให้ได้คือ คุณต้องการเน้นกระแสเงินสดจากปันผล หรือต้องการให้มูลค่าพอร์ตเติบโตสูงสุดในระยะยาวครับ การอดทนในการลงทุน การลงทุนแบบ DCA คือการลงทุนระยะยาวนะครับ ต้องใช้ความสม่ำเสมอและวินัยสูงมากครับ พอร์ตการลงทุนโดยรวม พิจารณาว่า ETF เหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตการลงทุนของคุณอย่างไร มีการกระจายความเสี่ยงไปในสินทรัพย์ หรือภูมิภาคอื่น ๆ แล้วหรือยัง และที่สำคัญที่สุดคือคำเตือนที่ว่าผลตอบแทนในอดีตไม่สามารถรับประกันผลตอบแทนในอนาคตนะครับ การตัดสินใจลงทุนควรอยู่บนพื้นฐานของเป้าหมายส่วนตัว ความเสี่ยงที่ยอมรับได้ และพอร์ตการลงทุนโดยรวมของคุณเองครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ เลือก SCHD หากคุณต้องการกระแสเงินสดปันผล ที่เติบโตสม่ำเสมอเพื่อนำไปใช้จ่าย หรือนำไปลงทุนต่อ เลือก VIG หรือ DGRO หากคุณต้องการให้มูลค่าพอร์ตเติบโตสูงสุดในระยะยาวครับ หวังว่าข้อมูลเปรียบเทียบนี้ จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือก ETF ที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับการลงทุนแบบ DCA ของคุณนะครับ แล้วคุณล่ะครับ มีเป้าหมายการลงทุนแบบไหนครับ ลองคอมเมนต์บอกเล่ากันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และประโยชน์จากวิดีโอนี้ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ยินดีตอบทุกคำถาม
ข้อมูลในคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับ หากมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยครับ และขอบคุณที่ติดตามช่อง หุ้นเมกา ง่ายจัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ